รู้จักตำนานบัลแกเรียผู้คว้าบัลลังก์ดอร์ด้วยเท้าซ้ายปีศาจและพาทีมม้ามืดสร้างประวัติศาสตร์ในฟุตบอลโลกหรือไม่ เขาคือริสโต สตอยช์คอฟกองหน้าอารมณ์ร้อน เจ้าของฉายาเอลปิสโตเลโรหรือมือปืน ผู้ไม่เคยเกรงกลัวใครในสนาม สตอยช์คอฟสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนกับ CSKA โซเฟีย คว้าแชมป์ลีก และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำยุโรปในปี 1990 ฟอร์มอันร้อนแรงของเขาไปเข้าตาโยฮันคราฟ และได้ย้ายมาร่วมทีม Dream Team ของบาร์เซโลนาในที่สุด ที่คัมนู เขาผนึกกำลังกับแข้งระดับโลกมากมาย พาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ถึง 4 สมัยติดต่อกันอย่างยิ่งใหญ่ จุดสูงสุดในระดับสโมสร คือการพาทีมบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี 1992 แต่ผลงานที่ทำให้โลกจดจำเขามากที่สุด คือฟุตบอลโลก 1994 ที่สหรัฐอเมริกา ที่เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมชาติบัลแกเรีย สตอยช์คอฟ ระเบิดฟอร์มเทพ ยิงไป 6 ประตู คว้ารางวัลดาวซัลโว และพาทีมม้ามืดทะลุถึงรอบรองชนะเลิศ ความสำเร็จอันน่าทึ่งในปีนั้น ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ 1994 ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี เป็นเกียรติยศสูงสุดในอาชีพ สไตล์การเล่นของเขาเต็มไปด้วยพละกำลัง ความเร็ว และลูกยิงเท้าซ้ายที่หนักหน่วง แต่ก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาได้รับยกย่องว่าเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของบัลแกเรีย และเป็นหนึ่งในไอคอนที่น่าจดจำที่สุดในยุค 90 ริสโต สตอยช์คอฟ คือตำนานของบาร์เซโลนาและวีรบุรุษของชาติที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพรสวรรค์และความมุ่งมั่นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้